ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ มาดูบรรยากาศโดยรวมนะคะ หลังจบการไลฟ์สดนะคะ วันนี้แม่ควานจะมาทักทายนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสนำช้างทั้ง 6 เชือกมา แนะนำให้แม่ๆรู้จักทุกท่านเลยนะคะ ดูความชุลมุนวุ่นวายนะคะชุลมุนวุ่นวายของสาวน้อยนะคะ กับแม่ช้างนะคะ ช้างเชือกแรกของเราในวันนี้ชื่อแม่น้ำหวานนะคะ อายุคุณแม่ได้3ก็ว่าปีนี้ก็น่าจะ60 ปีแล้วนะคะนิสัยก็เชื่องดีนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงทำทัวร์รับแขกนี่แม่ควานจะเป็นคนขี่หลังคุณยายน้ำหวานเองเลยนะคะ รับแขกทำทัวร์นะคะ นี่นะคะ อายุ 60 ปีเลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายค่ะ ไม่งอแงไม่ขี้วีนนะคะ แม่ควานเป็นควานช้างเองเลยนะคะสำหรับแม่น้ำหวานเชือกแรกนะคะ มาดูตัวที่สองนะคะ คือแม่ใบเตยนี่เองนะคะมาดูความ โอ้ทำอะไรกันนะคะ เด็กๆทำอะไรกันนะคะ
เป่าให้น้อง
ระหว่างที่เรากำลังมาทำความรู้จักกับแม่แม่ช้างนะคะ มาดูสามสาวเขาทำอะไรกันนะคะ ดูนะคะ
ดูน้องเหยียบจนอันนี้มันหลุดแล้วมันก็
โอ้ยหนูจะ แข็งแรงอะไรเบอร์นั้นล่ะลูกนะคะ ดูความน่ารักของเขาสิคะเล่นกับพี่ๆนะคะ
อย่า
น้องใบบัวเล่นกับพี่ๆเหรอคะโอ้น้องใบบัวเล่นกับพี่ๆโอ้มีความสุขโอ้หนูจะขึ้นโต๊ะให้ได้เลยโอ้โหดูความแข็งแรงของเด็กคนนี้นะคะโอ้หนูจะขึ้นโต๊ะเลยนะโอ้
ได้แล้ว
น้องจะแกล้งพี่นะคะ พี่จะแกล้งน้องแล้วน้องจะแกล้งพี่กันแน่นะคะโอ้หนูจะขึ้นมานอนบนโต๊ะเลยเหรอคะโอ้หนูจะขึ้นบนโต๊ะเลยนะคะ หนูขึ้นไม่ได้หรอกค่ะน้องขึ้นไม่ได้นะคะ น้องขึ้นยังไม่ได้นะคะ ลูกไหนแม่ดูแผลหน่อยไหนแม่ดูแผลหนู
แผลหายแล้ว
แผลหนูหายหรือยังแผลหายแล้วค่ะนะคะ
ยุบแล้ว อุ้ยเล็บหนูหลุดนะ
เล่นโซนเล็บหลุดเลยเนี่ยเห็นไหมคะเล็บนะคะ
ขึ้นหลังดีกว่า
แตกแล้วนะคะ เป็นอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อุ้ยยังเป็นไปยีแต่ก็
น้องจะเป็นอะไรไหมอะลูก
ดีดูดีอยู่นะคะ
ไปนะไปนะเอามาให้น้องเล่น
แผล มันเป็นแผลน้องก็เริ่มหายแล้วนะ
ไปดูนู่นไปเล่นของเล่นเนาะไปเล่นของเล่นนู่น
มันไม่มีอะไรอยู่บนโต๊ะเลยนะคุณจะคุมทำไมหนูขึ้นไม่ได้หรอกหนูตัวใหญ่
ดูก่อนนะคะดูก่อนเลยนะคะ
หนูขึ้นมาปุ๊บ เก้าอี้หักเลย
นะคะ นี่ก็คือน้องใบเตยของเรานะคะ น้องใบเตยนะคะ ตอนนี้ก็อายุ 26 ปีเป็นคุณแม่ลูก2แล้วค่ะนะคะ น้องใบบัวก็เป็นช้างลูกช้างนะคะ ของแม่ใบเตยนะคะ ดูกันนะคะ ตัวนี้คือน้องน้ำชาค่ะ ชื่อน้ำชาพังน้ำชานะคะ ตัวนี้คือพังน้ำชานะคะ อายุ 26 ปีเท่าใบเตยเลยนะคะ ก็กินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ขี้วีนนะคะ โอ้หนูได้ยินเสียงรถเหรอไอ้น้ำชาได้ยินเสียงรถนะ น้ำชาได้ยินเสียงรถนะคะ ทักทายส่งเสียงกันหน่อยนะคะ น้ำชาได้ยินเสียงรถแล้วนะคะ มาดูฝั่งนี้กันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นพ่อพายทัพไทยนะคะ พี่ควานกำลังจะเอาไปเสร็จภารกิจนี้แล้วพี่ควานกำลังจะเอาไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ เอาไปกินน้ำนะคะ พี่พายทัพไทย กับน้องดอกเหมยของเรานะคะ นี่คือเขากำลังคู่กันอยู่นะคะ จีบกันอยู่ตอนนี้นะคะ จีบติดแล้วนะคะส่งเสียงทักทายกันนะคะ ตามภาษาช้างนะคะ โอเคค่ะ ทั้ง 6 เชือกของเราในวันนี้นะคะ แม่ควานก็ได้มาทำคำแนะนำนะคะ แนะนำให้รู้จักทุกเชือกแล้วนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจแม่แม่ FC ทุกท่านกับช้างครอบครัวของเราในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ ช้างครอบครัวของเราด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังแรงใจนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอกราบสวัสดีคลิปนี้ ก็เป็นคลิปแนะนำนะคะ แนะนำให้รู้จักช้างทุกเชือกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ